ทดสอบยกก่อนส่งงานที่หนีบสี่ชั้นนะครับ งานตัวนี้จะส่งร้านพานุวัฒน์ค้าวัสดุอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะครับ อายกครับ เราจะทำการทดสอบยกก่อนส่งงานแล้วก็ถ่ายคลิปส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้มาสามชุดนะครับมาสามชั้นสองชุดแล้วก็สี่ชั้นหนึ่งชุดนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับที่เพจที่หนีบบล็อกบายอำพันธ์เสาปูนเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หก สาม นะครับ เรารับทำทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับเครื่องทุ่นแรงในการขนส่งวัสดุก่อสร้างนะครับ โอเคนะครับผ่านนะครับวางลงวางลง